Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีรวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์เป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาอัปเดตข่าวนี้กันก่อนครับ หลังจากที่ Thor Love and Thunder ได้ออกมาเปิดเผยเนื้อหาว่าเจนฟอสเตอร์จะกลายเป็นทออีกหนึ่งคน ก็เลยมีใบปิดแซ่บๆ กวนๆ จากนาตาลีพอร์ตแมนออกมา โดยเธอได้ใช้ Instagram นะครับ บอกไปยังคริสเฮมเวิร์ดว่า คิดว่ามีแค่คุณคนเดียวหรอที่เป็นทอได้ พร้อมทั้งลงใบปิดใหม่ที่ล้อไปกับใบปิดแรก ซึ่งใบปิดแรกเนี่ยเป็นภาพของทอชูอาวุธขึ้นฟ้า พร้อมกับคำโปรยที่ว่า The one and only หรือว่าหนึ่งเดียวคนนี้ ส่วนฉบับของเจนฟอสเตอร์ก็เป็นรูปของเธอ ใช้คำโปรยว่า the one is not the only หรือว่าหนึ่งเดียวไม่ได้มีแค่คนเดียว Thor Love and Thunder เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ทอเริ่มเสาะแสวงหาความสงบสุขในชีวิตเกษียณของเขาครับ แต่ก็ต้องถูกขัดจังหวะจากนักฆ่าแห่งกาแล็กซี่ ที่ต้องการกำจัดทวยเทพให้สูญพันธุ์ทอเนี่ยจึงต้องขอความช่วยเหลือจากวอลคิรี่ฮอคและแฟนเก่าอย่างเจนฟอสเตอร์ให้ได้ร่วมมือกันยับยั้งก่อนที่มันจะสายเกินไปครับสำหรับ Thor Love and Thunder ได้กำหนดวันเข้าฉายในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมปีนี้ ต้องรอติดตามในโรงภาพยนตร์นะครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.